ที่เราให้ไปคือแบบติดตั้งนะคะ งานของเราจะประกอบไป ให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ แล้วลูกค้าไขน็อตออกด้านข้างค่ะ มันจะเป็นเหมือนตัว E นะคะ ลูกค้าวางแบบเสร็จลูกค้ายิงน็อตได้เลยค่ะ แล้วก็ มาประกอบตามรูน็อตเหมือนเดิม แบบนี้ค่ะ สายไฟสีแดงจะเป็นขั้วบวกนะคะ สายไฟสีขาวจะเป็นขั้วลบ ทางเราจะต่อสายไฟไปให้ลูกค้าแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือสายไฟบ้านนะคะ แอล เอ็น คือสายไฟบ้านค่ะ ขั้วบวกจะมีสามช่อง ขั้วลบจะมีสามช่องเช่นเดียวกันค่ะ หม้อแปลงเราจะต่อไปให้เป็นแบบนี้ไป แล้วลูกค้าก็ไปประกอบเอง เวลาเสียบปลั๊กก็จะเป็นแบบนี้